หนึ่งมีการแต่งตัวล่อแหลมครับ ทำให้เกิดอันตรายกับเพศตรงข้ามได้ สองการอยากรู้อยากลอง ใน ก่อนวัยอันควรนะครับ สาม ทำตามสื่อที่ผิดๆดูจากสื่อออนไลน์ต่างๆ สี่คบเพื่อนที่ไม่ดีอาจจะทำให้เราเสียตัวเสีย การชอบเที่ยวกลางคืนนะครับ ตามสถาบันเทิงต่างๆนะครับ
ถามก่อนอ่ะเชิญค่ะโอเคมานี่อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งสดใสอ่ะเดี๋ยวถามก่อนเนาะนะคะเมื่อกี้กลุ่มยากุซ่าบอกว่าการแต่งตัวล่อแหลมปัจจุบันนี้เป็นปัญหาของวัยรุ่นไหมคะ มันก่อให้เกิดอะไร อาชญากรรมต่างๆที่เรารู้คือเรื่องของอะไรคะ ไม่ฆ่าข่มขืนใช่ไหมคะจากการแต่งตัวที่แต่งตัวนี้คือการแต่งตัวตามแฟชั่นเนาะนะคะนอกจากนี้ในเรื่องของความอยากรู้อยากลองของของวัยรุ่นมันทำให้เกิดปัญหาที่สำคัญของประเทศคือปัญหาอะไรคะ ถูกต้องปัญหายาเสพติดนะคะถามว่ายาเสพติดเนี่ยวัยรุ่นเริ่มลองนี่เริ่มจากอะไรคะ เริ่มจากอะไร เริ่มจากเพื่อนแนะนำยาเสพติดที่เพื่อนที่วัยรุ่นใช้คืออะไรเริ่มแรก บุหรี่อ่ะถามหน่อยในนี้วัยรุ่นคนไหนที่สูบบุหรี่บ้าง จะมาถามก็ไม่มีใครกล้ายกหรอกเนาะอ่ะในนี้ใครดื่มสุราบ้าง อ่า นะคะล้วนแล้วแต่เกิดจากอะไรคะความอยากรู้อยากลองใช่ไหมคะปัญหาที่สำคัญคือเนี่ยพอเริ่มใช้ยาเริ่มใช้บุหรี่เริ่มใช้สุราตามต่อมาก็คือจะอะไรคะ ยาบ้ากัญชานะคะพอนั้นก็จะเป็นปัญหาต่อไปเนาะนะคะ อ่ะเมื่อกี้ที่สำคัญเมื่อกี้บอกว่าสื่อออนไลน์ปัญหาของที่วัยรุ่นติดสื่อออนไลน์คืออะไรคะ เกมวัยรุ่นติดเกมใช่ไหมคะปัญหานี้ถามว่าเยอะไหม ได้ยินข่าวไหมคะเมื่อประมาณประมาณเดือนหรือสองเดือนหรือต้นเดือนที่ผ่านมาจังหวัดขอนแก่นเราใช่ไหมเล่นเกมมากคิดว่าตัวเองเป็นอะไรคะ คิดว่าตัวเองเป็นตัวตัวอยู่ในเกมแล้วทำอะไรพอรู้สึกว่าจะทำอะไรไม่ได้นะคะแก้ปัญหาอะไรไม่ได้เด็กคนนี้นะคะเป็นคนหนึ่งที่คนเรียนเก่งเนาะแล้วตัดสินใจทำอะไรไม่ได้นะคะติดในเกมมากเคสนี้ผูกคอตายนะคะอันนี้คือปัญหาที่ตามมาเนาะจากการที่เราบางทีเราจัดการกับตัวเองไม่ได้นะคะอ่ะต่อไปในเรื่องของการคบเพื่อนที่ไม่ดีนะคะทำให้ จะชวนไปเมื่อกี้เสียอะไรนะ เสียอนาคตไม่ใช่เสียตัวใช่ไหมคะ เนาะนะคะอันนี้เป็นปัญหาอ่ะขอเสียงปรบมือกับแก๊งยากุซ่าทีมยากุซ่าอ่ะกลุ่มต่อไปกลุ่มไหนดีคะยากุซ่าอยากฟังกลุ่มไหน ปลาทองค่ะเอาโอเคเชิญปลาทองค่ะเชิญ ค่ะเชิญท่านโฆษก เมื่อกี้ออกมาแบบแซงกระตายรอบนี้เริ่มรู้สึกดีขึ้นหลังจากได้จับไมค์ครั้งแรกก็จะมีครั้งที่สองครั้งที่สามเริ่มชินอาเชิญค่ะ
ปัญหาในปัจจุบันของวัยรุ่น หนึ่ง ตั้งครรภ์ ก่อนวัยอันควร ผลที่ตามมาคือ การทำแท้ง สอง ติดยาเสพติด สาม เสพติดในโลกออนไลน์ สี่ ชอบทะเลาะวิวาท ห้า ไม่รัก ไม่รักนวลสงวนตัว หก ชอบเที่ยวกลางคืน เจ็ด ชอบใช้ภาษาในทางที่ผิด เช่น มูมี
ที่ดื่ม น้อยกว่าที่ไม่ เป็นการช่วยเหลือสังคมและรัฐบาล ลดความ